สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มันก็เลยหลาย
วันนี้ก็ มีสูตรหลวงพ่อนะครับผม วัดสวาย
วัดป่าห้วยสวาย
วัดป่าห้วยสวายนะ
แต่ดวงดีก็
หลวงพ่ออธิบายให้หน่อยหลวงพ่อมีกี่สูตรเนี่ย ฟ้าที่จะหลายอ่ะ หลวงพ่อ อธิบายได้เดี๋ยวผมทายเองก็ได้
ไอสูตรเลขนี่มันมีสี่อาจารย์นะอยู่เนี่ย
อ๋อสี่อาจารย์เลยบ่
สี่อาจารย์
อืม
ที่เอามาผสมผสานกันอาจารย์หนึ่งมันจะได้หลักร้อยอาจารย์หนึ่งจะได้หลักสิบอาจารย์หนึ่งจะได้หลักหน่วย
อืม อ๋อ
ก็เลยอาตมามาผสมผสานกัน ก็เลยมันเป็นเลขเยอะไปที่นี่
อืม
มันแม่นอาจารย์หนึ่งแม่นทางหลักร้อยอาจารย์หนึ่งแล้วก็อาจารย์หนึ่งก็แม่นทางหลักสิบหลักหน่วยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยมาผสมผสานกันสี่อาจารย์อยู่เนี่ย
อืม
ก็เลยมันหลายตัว
อันนี้งวดวันที่เท่าไหร่หลวงพ่อ
งวดวันที่31 กรกฎาค
อ๋อที่ 31งวดนี้แล้วเนาะ
มงวดนี้เอาเลย
อืมเอาหลวงพ่อเน้นให้ตัวไหนบ้างอะ
ไม่ผิด
เน้นให้ตัวไหน
เน้นให้นี่นะ
ครับผม
พวกที่ มีเลขหนึ่งตามหลังอ่ะ 100% งวดเนี้ย
อืม
มี 100%
มั่นใจ 100% เอาชี้ให้หน่อยชี้ให้หน่อย
เอานี่เลยนี่อ้าว
814นะ
เนี่ยพวกเนี้ย
814แล้วก็714
ใช่ อย่าทิ้งหนึ่งก็แล้วกัน
อืม อ๋อมั่นใจหนึ่งงวดนี้มั่นใจหนึ่งถ้าวิ่งก็วิ่งหนึ่งเลยเนาะ
มั่นใจหนึ่ง วิ่งหนึ่งเลย
อืม
100%
อืม
งวดนี้เพราะว่ามาสองอาจารย์มาเลขหนึ่งเลย
อืมนี่ หลักหน่วยทั้งหลักหน่วยหลักสิบบ่
ใช่ มาสลับกันสองอาจารย์
อืม อืม
สองสูตรนะ บอกตรงๆสองสูตร
แล้วพวกนี้ล่ะ พวกนี้เน้นไหม
พวกนี้เป็นตัวรองมัน
อ๋อตัวรองเนาะ
ตัวกัน
อืม แต่มันก็เยอะไปเนาะหลวงพ่อเนาะ
เยอะเรียกเอา
<laughs> เอาหลวงพ่อวงกลมให้หน่อยดิอ่ะวงกลมให้หน่อย
นี่แหละ กันไว้ให้หมดแล้ว
เอาวงกลมตัวไหนเน้นๆน่ะ โยมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เอาเด้อจะขีดเส้นข้างล่างให้เด้อ
เออ
เนี่ย
ตัวเน้นเลยอ่ะ
แล้วก็ตัวนี้
อืม
แล้วก็นี่แหละอ้าว
อืม สามตัวนี่เนาะสามชุดเนี่ยเนาะ
สามตัวนี่แหละ
อืมครับ FC หลวงพ่อแกเน้นให้แล้วนะ
สลับให้หมดแล้ว
481
ถ้าเราถูกสามขุมหรือสองขุม
814
ทั้งเต็งทั้งโต๊ด
914นะ
เนี่ยดึง
สามสูตรสี่สูตรหรือสามสูตรเอามาผสมกันอ๋อสี่สูตร
สี่สูต รมาปนกัน
เอามาผสมผสานกันนะ
ผสมผสานกัน
โอ้
ป้องกันไว้หมดแล้ว
FC พิจารณาเอาเองเด้อ
เอาดึงเอาเอง ชอบตัวไหนก็ดึงเอาเอง
ชอบตัวไหนก็จัดเนาะ
จัดเอาเอง นั่น
งวดเมื่อกี้หลวงพ่อก็ถูกอยู่เนาะ30 เนาะ
ถูก
ถูก30อยู่นะ
เพราะว่าลืมเอาเลข5ข้างหน้าตัวเดียว
เข้าอยู่
แต่งั้นก็ได้ทั้ง
สองตัวก็14แล้วเนาะ
ใช่1418
1418เนาะครับผม แกได้เขียนไว้แล้วนี่
1418
ไม่ได้เขียนไว้ดินี่
บ่ ได้เขียน
แต่สองตัวไม่ได้เขียนไว้ให้พ่อแม่พี่น้องไปแยกเอาเด้อเน้นตัวนี้แหละ
ไป แยกเอาเนี่ยนะนี่แหละ
481กับ814กับ914
ใช่
ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำ
ไม่ แล้วแต่ดวงใครดวงมันใครชอบก็เล่นใครไม่ชอบก็อย่าเล่น
คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผม เผื่อหลวงพ่อมีสูตรเด็ดสูตรดังมานำเสนออีกนะหลวงพ่อมีหลายสูตรนะ
มี
แต่ยังไม่อันนี้เป็นงวดแรกที่มา ขอแนวทางจากท่านนะ ก็สวัสดีครับ